โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีแบบไทยครับผม ก็ นะตามคำขอของน้อง น้องนายนะฮะที่ว่าอยากดู พี่แท็กเล่นเอ่อ ที จี โอ ซี โคลอน อาร์ เออไม่รู้มันชื่อเกมที่อะไรแต่มันก็ถือว่าเป็นการฉลอง ฉลองหนึ่งหนึ่งพันวิวเลยแล้วกันโอเคก็ อธิบายไหมต้องให้อธิบายไหมว่า มีเนี่ย มันมาจาก Five Nights Freddy เนี่ยมี Freddy บอนนี่ชิก้าฟ็อกซี่เนี่ย เนาะ คงไม่ต้องแล้วล่ะ โอเคเนื้อเรื่องหลักๆคือมันให้เราหาของ ภายในเวลากำหนด ถ้าหาได้ก็ชนะ หาไม่ได้ก็โดนหลอกกันไปตาม ธรรมดาโอเคไปเล่นกันเลยดีกว่า แม่งเอ้ยโคตรหลอนแล้วก็เล่นซะตอนมืดด้วยนะ First floor Freddy ก็ตอนนี้ก็เปิด เปิดเพลงก็ไม่ถึงกับเขาเรียกไงอะ ไม่ถึงกับเสียงดังลั่นอะ ก็ พอได้ในระดับหนึ่ง เพื่อที่ว่าตัวเองจะได้ไม่ไม่ต้องกลัวเยอะด้วย โอเคยิบยิบยิบ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังอะ เดี๋ยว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  เสียงมันอยู่ใกล้เกินไปอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะหลอกกูเร็วอะไรขนาดนั้น เหลือสี่ เหลือสี่ครับ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียงมันใกล้เรามากเลยอะ ให้ตายเถอะ โรบินสันทุกสาขาเหลืออีกสาม เฮ้ย อีกสามเอง อย่ามานะเว้ย ขอละกูขอละขอแบบม้วนเดียวผ่านจบไปจบแล้วก็จบกันไป ก็เลิกกันแล้วให้มันจบจบไป เอาจริงนะผมไม่ได้โคตรโคตรโคตรกลัวกลัวแล้วหลอนมากเลยอะ เพราะปกติเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมอย่างนี้อยู่แล้วด้วยโอ๊ย fail ไปแล้วอะ ชิบหายแล้ว fail แล้ว fail แล้วแล้วทำไงอะทีเนี้ย วิ่งดิไม่ยอมไม่โดนจับหรอกเว้ย ถึงจะแพ้ก็ไม่ยอมเว้ย เดี๋ยวนะมีมีมี มีทางไปมีทางไปต่อวิ่งต่อวิ่งต่ออย่าหยุดยั้งอย่าหยุดยั้งมันมาแล้ว โดนเรียบร้อย เออเออเออคุณพระ โอ้พระสงฆ์องค์เจ้า อือหือ อือหือ โอเค วิ่งต่อฮะวิ่งต่อ คนเรา อย่าหยุดฮะอย่าหยุดอย่าหยุดที่จะยอมแพ้เอ้ยไม่ใช่อย่าหยุดที่จะเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอย่าหยุดที่จะอย่าหยุดที่จะต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ นะฮะต้องสู้ต่อไปอย่าหยุดยั้ง การที่เราหยุดยั้งนี่คือเราจะกลายเป็นคนแพ้ เพราะคนแพ้นี่ คนที่หยุดนะฮะ ส่วนคนที่ยังไม่หยุดคนที่ยังเดินต่อก็คือคนที่ยังยังยังสู้ต่อไป ผมพูดอะไรของผมวะเนี่ย กูเป็นเจอแล้วก็จะเออวิ่งแล้วว่ากูเอ้ยสู้เว้ย I'm the fat I'm the fat วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวอย่าหันกลับไปมองข้างหลังหันกลับไปมองข้างหลังตายแน่ๆตายแน่ๆดิที่จะตายดิที่จะตายชัวร์ๆตายแน่ๆชิบหายอีกหกวิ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  แล้วหาไม่เจอหาไม่เจอกู fail แล้วกู fail แล้ว fail แล้วต้องทำยังไง fail แล้วต้องทำยังไงก็มันหาไม่ได้มันหาไม่ได้ต้องทำไงอะ วิ่งสวนทางกับแม่งเลยเจอกันไปเลยจบ แม่งเอ้ยน่ากลัวสัตว์เลยว่ะ แม่งหลอนนะพูดได้เลยว่าหลอนนะ ไหนมึงอยู่ไหนอะมาดิมาดิ มาดิอ่ะจบไป เฮ้ยกูไม่กลัวมึงรู้เว้ยเออ เอาดิ ถือว่าต้องสู้กันต่อไปนะฮะ เฮ้ย ใจไม่ค่อยดีเลยเว้ย โอเคสู้กันต่อไป สู้กันต่อไป เฮ้ยจะเจอมันจะเจอเร็วไป มันละคือเก้า โดนไปอีกหนึ่งทีนะ โอ้ยตกใจเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ให้โอกาสอีกตาแล้วกันให้โอกาสสู้อีกตาหนึ่งให้โอกาสสู้ให้ตัวเองได้สู้อีกครั้ง ให้ตัวเองได้สู้อีกครั้งหนึ่งผมขอละผมขอสู้กับคุณหน่อย ผมขอละ นะ ต้องเจอดิต้องเจอ เจอ เจอหน่อยขอเจอหน่อย อันที่สองแล้วเหลืออีกหนึ่งเนี่ยเหลืออีกสองเหลืออีกสอง เหลืออีกสอง ใช่ปะใช่ปะไม่มีไม่มีเหี้ยแล้วไง เวลากำลังจะหมดออกซิเจนจะลอยตัวอยู่ในที่ต่ำ ตายแล้วตายแน่ๆกูตายแน่ กูตายแน่กูตายแน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีเลยเหรอฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ โอ้โอ้โอ้เหี้ยเอ้ยตกใจว่ะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็ เนาะ ก็เล่นแค่พอขำๆกันไปก็ถ้าใครสนุกยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์นะถ้าอยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์ไว้ ใครอยากดูผมทรมานก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยโอเคสำหรับ part นี้ก็ ต้องตัดจบไปแค่นี้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ